สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับวันนี้จะเจอกับผมเดนัทเทพบอลประจำหน้าคลิปแบบนี้ครับ channel ที่พูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลแบบครบจบที่นี่ครับข่าวสารทัศนะบทวิเคราะห์และแนวทางครับวันนี้มีมาฝากกันเหมือนเดิมครับเมื่อวานนี้ใครตามผลงานหน้าช่องไปทางด้านของอาร์เซน่อลครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเป็นไปตามบทวิเคราะห์เลยเบียดเอาชนะทีมเยือนครับอย่างทางด้านของเชลซีไปได้1-0ครับสำหรับใครอยากจัดหนักจัดเต็มครับมากกว่าหน้าช่องตรงนี้ตามมาเจอกับนัดครับในชมรมได้เลยครับทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับที่หยิบยกมาฝาก1คู่ครับวันนี้เนี่ยจะเป็นเกมฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีก14ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของกอเรียบูชัวครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับในค่ำคืนวันนี้เนี่ยเจ้าถิ่นอย่างซิฟซีถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้พวกเขาต้องชนะเท่านั้นครับ1เมล็ดทำได้แค่ยกด้วย2เมล็ดครับจึงจะได้เฮแบบเต็มๆครับจากแนวต้านที่เปิดมาแบบนี้นะเจาะลึกไปดูรายละเอียดต่างๆมาครับวันนี้แนะนำครับเชียร์เจ้าบ้านอย่างซิฟซีได้เลยครับค่ำคืนวันนี้เนี่ยจะเปิดบ้านและชนะได้อย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าไปลุ้นเมล็ดที่2เพื่อกินกันก็พอครับเจ้าถิ่นอย่างซิฟซีครับแม้คุณภาพโดยรวมรวมไปถึงผลงานโดยรวมช่วงหลังของพวกเขาจะ drop ไปค่อนข้างเยอะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมหลุดแพ้ไป3และเสมอ1ครับแต่ทีมเยือนอย่างกอเรียบูชัวเนี่ยอาการของพวกเขาค่อนข้างน่าเป็นห่วงกว่าครับหลังจาก5เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับทำได้ดีที่สุดแค่เสมอ1เกมและหลุดแพ้ไปถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดครับและที่สำคัญเจาะลึกไปดูรายละเอียดเกมเยือนนั่นเป็นจุดหนึ่งครับที่กอเรียบูชัวเป็นปัญหามาโดยตลอดครับเพราะ10เกมหลังสุดในบทเกมเยือนครับพวกเขาแพ้ติดต่อกันมาทั้ง10เกมติดๆวันนี้จากแนวต้านเองแม้ทั้งที่ฟอร์มของซิปซี drop ไปค่อนข้างเยอะครับแต่พวกเขายังถูกมองว่าเหนือกว่าขนาดนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ซิปซีในบ้านครับมีดีพออย่างแน่นอนที่จะคว้าชัยในค่ำคืนวันนี้ได้ครับให้มองเจ้าบ้านอย่างซิปซีได้เลยครับการันตีว่าชนะได้แน่นอนครับไปลุ้นเมล็ดที่2เพื่อกินกันก็พอครับ คู่ที่2ครับวันนี้ครับเราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลลาลีก้าสเปน2ครับเป็นเกมระหว่างคาสเตลรอนครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของราคอรุนยาสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มครับจากแนวต้านเนี่ยเขามองว่าเจ้าบ้านเหนือกว่าเล็กน้อยถ้าจบเสมอตัวชาแต่หากชนะได้ก็ได้เฮแบบเต็มๆครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้จากแนวต้านแม่เหมือนจะเป็นฟุตบอล3หน้าครับเพราะด้วยผลงานโดยรวมช่วงหลังของทั้งสองทีมต้องบอกว่าใกล้เคียงกันสุดๆครับเจ้าบ้านเนี่ยหลุดแพ้ไปเพียง1เกมจาก5เกมหลังสุดทีมเยือนก็เช่นเดียวกันครับแต่ว่าเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาวันนี้มีจุดหนึ่งครับที่น่าชอบมากๆสำหรับคู่นี้ครับคือบนเต็มเกมครับเอาเป็นว่า4เกมหลังสุดที่เจอกันจาก head to head จบบนทั้งหมดเลยการันตี90นาทีมี3ประตูให้เห็นอย่างแน่นอนครับ ปิดท้ายคู่ที่3ครับในค่ำคืนวันนี้ครับเราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นครับเป็นเกมระหว่างติเกครับค่ำคืนวันนี้เนี่ยพวกเขาจะเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของเซนทรัลคอร์โดบาครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างติเกถูกมองว่าเหนือกว่าเล็กน้อยถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งครับแต่หากติเกเองในบ้านพวกเขาคว้าชัยได้ก็ได้เฮแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าเรียกเชียร์ติเกได้เลยครับนะเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วผลงานโดยรวมของพวกเขาอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดจริงๆครับหลังจากที่5เกมหลังสุดจากทุกรายการเก็บชัยชนะ มาทั้ง 5 เกมติดๆครับวันนี้ยังได้เปรียบที่เล่นในบ้านสถิติในบ้านยอดเยี่ยมเก็บชัยในบ้านมาถึง 4 เกมติดส่วนทีมเยือนอย่างเซนทรัลคอร์โดบาครับผลงานโดยรวมเนี่ยยังถือว่าเป็นรองเยอะครับและการรับบทออกไปเล่นเป็นเกมเยือนของพวกเขาก็มีปัญหามาโดยตลอดครับ4 เกมหลังสุดจากทุกรายการในบทเกมเยือนเนี่ยพวกเขาเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกมเพราะฉะนั้นเกมเยือนเองมีปัญหามาโดยตลอดวันนี้วัดใจเกมในบ้านของติเกครับพวกเขาจะเปิดบ้านและคว้าชัยได้อย่างแน่นอนครับ